เริ่มต่ออีกครั้ง
ปิด Wi-Fi ยัง
ผิดแล้วไม่ได้ใช้ตั้งแต่แรก
ชัวร์ไหมล่ะ
ต้องพิมพ์มันสิรูด มาแล้ว
ขอทาน นั่งแก่นะ
<laughs>
ทำกินตำส้มตำตำย่างไป
ยังก่อน
จะทำอะไรโชว์
สวัสดีเจ้า ฟาดแสบไหม
ให้ที่กินมันชั่วมันเลย
ว่าปาดดู
พลาดไปด้วย
อ้าว
เป็นการฟาดเนื้อฟาดหนังนะคะสวัสดีค่ะ งามแห้งแต่ทางก็เป็นในลูก เอามาดิ
ยั่วแม่ยั่ว
กินแค่
สวัสดีพี่น้องต่อ
ไม่เอา
สวัสดีพี่น้องป้าป่ายสุกุสุกคนนะคะ เจ้าว่าได้เจ้า ล้ำได้เลย เขียนด้วยบักทัวเนาะค่ะเนาะ อันสวัสดีพี่น้องป้าป่ายสุกุสุกคนเนาะค่ะเนาะ อ๋อพี่น้องขอนั่งโคตมาดนะเจ้า
นางคุตมา
อันเจ้าว่าได้เจ้า วันนี้ที่กินตำหนังเจ้าอีน้องจะได้ตำแห้งๆนะเจ้า สวัสดีพี่น้องพ่อป้ายนะเจ้า เอาเศร้าเจ้าเหรอติ โอ้ย
ไม่ตาย
สวัสดีนะคะแม่ป้าพ่อลุง
ไม่ตาย
ฟังเบียร์มุกกะมุกกาสวัสดีไม่งี้เบียร์สวัสดีอันผู้ใดอีกแชนยาแชนแตกทั้งไหนเอ๋
กูเป็นนี่มาแล้ว
สวัสดีครูเปมี่อีกคอยเสียงอีกเปมี่อีกคอยเสียงอีบองมีหมองงาม
อีผู้บ่าวบีม
เจ็บปวดร้าวไอ้ในเขา สวัสดีนะคะเจ้าของแบรนด์ปลา ช่วงนี้สนับสนุนโดยปลาแดกแซ่บปลานัวแม่บัวเรียนนัวเหมือนเดิมถึงฮีถึงแตก
ไม่แซ่บมาเป็นตับที่หนาเหลืองแท้
เดินเซ มาหาเที่ยวครับเพียวเพียวให้โมจักจอก ส่งแป้งมาให้กูยัง ไม่รู้อะค่ะพี่โอมเจ้าของแบรนด์เขาเป็นคนส่งพี่โอมอย่าบูทวายได้ไหม
เออแรงอยู่นะ
วันนี้นะคะส้มตำปูดองของเรานะคะซื้อมา2 ถุง อีปูดองได้ดิพี่น้อง ไก่ย่านผู้บ่าวว้าว
วันนี้มาคอนเซปต์อะไรบอกแฟนคลับหน่อย
ตำแจวตำแจว มันนี่มันมีคอนเซปต์คิดอยากสิแต่งกับแต่ง <laughs> สวัสดีสมเกียรตินะจ๊ะสวัสดีหลายๆคนที่เขามาเมืองนะพี่น้องยังกินฮอตกันสุขุสุขคน วันนี้น้องโมค่ะสิได้มาตำนะคะเพราะว่าสิเป็นการตำปูปลา ปูปลา เดินเซมาหาเซียวคอเพียวเพียวเห็นตำยังก็ตำแหลกมิดนู้นนี่มิตำปักทั่วตำปูปลาสู้เอายัง
ตำบักทั่วใส่ปูจังหน่อย
ตำปักทั่วติ โอเค มื่อนี้เขาใส่พริกแห้งนะคะสวัสดีหลายๆคนพ่อวิมุกาแต่งหน้าสวยขอบคุณค่ะเกต้องแต่งให้นะคะเกเบีย
น้องเบียร์บอกว่าแต่งหน้าสวยใช่ว่าจะสวยอ่านมันจบ
เอาติปัดฟ้องเบียร์ปากก็จะเหยียบปากนะจ๊ะ ปากเสียจริงๆ
ออกมาไป
น้องตาว่าทำไมหน้าเหมือนบีดาวยั่วจัง
ตาลบักอ้วนเอง พี่แซมว่าไงโอ้ยมีแต่ไทยเดียวกันมากัดฉัน
ปูเต้เหลืองมากปลามึงเป็นโรคตับ
ผู้ใดมา เอาเพจวันนี้ปักพริกแห้งด้วยนี่
หน้าแตงโมแล้วคอใครคะ
ไม่รู้ค่ะวันนี้ดิฉันลืมทาคอนิดนึงนะคะ
แรงอยู่นะ
คือมันเป็นความผ่องของแป้งนะคะ ปูปลาร้าค่ะ ฮะ ใส่บ่ได้ บ่เอา
แต่บงเบิร์ด
เดินเซมาหาหมัวคอเพียวเพียวให้โมจักจอกเพื่อสิลืมคนรอคือเขาใด สวกแปดหาอาชาเล่าขาวแต่พุทโธงานนี้โมจ่ายเลี้ยงส่งจากการจากไป บอกพริกสีขาวตา วิธีง่ายๆนะคะถ้าบอกพริกขาวตาผู้ใดคือต้องเห็นจังสี่ ญาติบอกพริกขาวตา <laughs> รั่วหัวใจให้น้ำนะคะพี่น้องโอ๊ยกินฮอตสุกุสุคนนะคะ มันขึ้นเป็นสันยังไงปะ
หน้าคอร่องนมคนละสีอะจ้ะ
ยายยุงลายสู อีต่อมันเอาแป้งอย่างข้าให้แม่ลูกละ บอกพริกแข็งเลยสิเขาแต่เอาเพจบ่เพจเป็นบอมึงเอาเพจบอเอฟซี
เผ็ดเผ็ดเลยแม่
เพิ่มพริกแห้งเข้าไป
เป็นคนเผ็ด
โอ้ยแม่ที่แสบตาเอาไหมนะค่ะเป็นการป้องกันบอกพริกเข้าตา
คิ้วขาวมามาริยาเลยค่ะ
ครับ
คำชะโนดก็เอามันนี่เป็นห่าวๆเนาะตอง มีดจุใส่ละสูคือมาเตรียมมีดให้แม่ได้ลูกละ สิแม่ให้จังไหนล่ะลูก ร้อยมีจะฆ่าตอนไปประกาศตามบักทั่วผู้ใดว่าอย่างไรโอ๊ยตำหัวโค้ยไหนได้ค่ะได้ค่ะ ว้าว อุ้ยอันนี้รุดแล้ว ว้าว FC กูหาไปบอ
ยิ่งกว่า
การตำบักทั่วเขาต้องตำบักทั่วให้แหลกก่อนจังป่าบักเครือลงมันสิได้แซ่บ
โลก
ๆฮะ
ตามก็ตามให้ผัวแน่แม่วันนี้
ตามให้ผัวใส่สูทงามๆสิละถือสี่ประสานอ่อนเงาเงา <laughs> อีตองอีตอง แป้งโกดกีตีพันวะ
แม่แซ่บไปอีตองแม่แป้งโกกีแล้วแม่แป้งทอดใจ
ไม่ใช่แซ่เบาปากดีแล้วบนี่เด้อ เอาไหมยัง
สวยลายเราแพ้ปีนผมยาวครับ
กูเอาปีนอันนึงออกก็เด้ออีฉันเคียงปีน เฮ้ยบอกพี่เข่าตา หมวกกูยุ่ใส่ละต้อง ป้องกันจะฆ่าบอกพี่สิเข่าตาแม่ไหมลูกลา
แคปแล้วส่งมาให้หน่อยลูกเนี่ย
ป๋า ยังก่อน
บอกให้เขาแคป
เฮ้ยบอกพี่สิเข่าตาอีกแล้วสัว
ตามแม่เพื่อนยังตามเมื่อไหร่ผัว
แต่ไม่ทุกคนน่ะล่ะผู้ใดกินได้ก็กินนะคะสวัสดีพี่น้องป้องป่ายังกินหอดดังอยู่เลยเนาะเออแห้งดังไปบอกฟังหน่อยเด้อ บักทั่วต้องตำให้แหลกก็ไม่ต้องสีแซบเดี๋ยวมันมาสิบัดตำบ่แหลกแล้วนี่ผู้ใดสิบัดสิแตก เปิดเลยมันแน่ FC ยังไปเปิดให้พี่โอนแน่ อันนั้น น้องลีลามาปะน้องลีลาไม่มาน้องลีลาตายแล้ว บ่ได้บอกไปทัวร์ดอกผู้ใหญ่ทอเฮ็ดทอซ่านี่อย่างคะ
เล่นปีนี้
โอเคเครียดใส่หลายบอนี่นาง
ต่อมาบอกว่าที่ยังแม่เดือนเพชรนี่แหละ
อุ้ยแรงมาก
แม่เดือนเพชรไปทายกูอัลบั้มใหม่มากเลย
โอ้ยแม่ไอ้ลูกหลานแม่ข้อบ่ค่อยดีผู้ใดบ้าอย่างบัว
สวยมากค่ะตัวเล็กแฟนรักแฟนหลงแฟนคิดถึง
ผู้ใด
น้ำตาลบอก
อีตาลปากดีๆเข่าเด้อ
อมสากให้ดูหน่อยค่ะมาดู
สากมันใหญ่ไปนะเอฟ
ข่อยมาแห้งมันนี่คือด่ามันยูรี่อยู่เด้อจ้ะ
ว้า
ผู้ใดบ้าคะ ระเบียบศิลปินผู้ไทยขับผลสาวน้อยบอยสิริชัย
หน้าขาวเนี้ยอกแดงที่จังกันเป็กเหล่าขาวไม่นะจ๊ะ
อุ้ยแรงมาก
เอาแม่เอาคือหู
สีแดงสีขาวกับกะหรี่คือเก่าแหละผู้ใดจะผู้ชายมันหนามือมามันกับสีคือเก่านั่นล่ะไม่คิดมากยังกระดอกกระเดียแท้ ส่วนน้ำตาลปี๊บน้ำตาลยังซุปนี่กระได บีบสาวเหรอ ใส่น้ำตาลได้นี่
ใส่นิดเดียว
ว่าท่านมีไผ่เคียงกู อุ้ยมันหลายไปวะตอง ข้าวหนึ่งนะคะพี่น้อง
โมมันจะหวาน
ไม่หวาน แกะอีปูให้แน่อันเอฟ เดี๋ยวเด้อค่ะ หน้าขาวเนียนพันว่า <laughs> ต้องขอบแป๊ะขอบคุณแป้งบูเต้นะคะ
บูเต้เราเด้อ
โมเร็วๆตอนนี้จะขอบตาเร็ว
บู โอ้พี่สีขาวตายยะเป้า บอกพี่สีขาวตายยะเป้า
อายิปูน้อย
อีเล่หลับปล่อยมันเลยแล้ว
ถ้าจะไปทายกันมา
บอกพริกตำแห้งอะไรมันเข่าตรงเข่าตาแม่แม่ลูกลา
ขายอยู่ตลาด กินแก้ศอกเข่าดำดำ
แกะปูใส่น้ำมันสิได้นัว
กามน้องผู้ใหญ่แท้มันกามน้องผู้ใหญ่แท้
ปูดองจากคุณแม่ตลาด
ไปถ่ายคลิปนั่นแหละก็ได้น้ำเล่ามาใส่ได้เดี๋ยวนี้ ผู้ใดว่าอย่างบุพี่น้อง แฟนของท่านเป็นคนสีแปลกๆหน้าเหมือนแขกตากลมผมยาวผิวพรรณก็เป็นสีขาวๆความสูงความยาว180พอดี
บอกคือผู้เปรียบแนว
เอาไม่อย่างสีเอาพื้นหรือเป็นมันผสมควรที่จะมีอย่างไว้มันไปเบ้าได้แล้ว
เห็นนกแตงโมอย่างเล่นเป็ดเลยค่ะ
คือว่าผู้บ่าวเขาซื้อรองเท้าให้บอก
ผู้ใด นี่เปรมเดี๋ยว
ผู้บ่าวเออ
เขาซื้อชุดกีฬาเหตุการณ์
ว้า
เขาสื่อสุด
ขอจ้างเส้นนั่นคู่แม่ ว้า คู่สหกรณ์แม่เอฟซีให้ที่บอสซื้อแม่ ว้า
อ่ะ
เขาเอาน้ำหอมเองเลยเส้นสหกรณ์ให้บอก จ้า
เอ็มพี่มาจิ้มหน่อยลูก
แป้งบูเตหาซื้ออะไรที่มันค่อยมีอาจารย์
เอ็มจิ้ม พอไป
อันนี้มึงอีกอ่ะ
ปลาแดกอีกบ่ ปลาแดกบักนาว
มาแล้วอีก
ผู้ใดว่าอย่างบุพี่น้อง ข้าวหนึ่งนะคะพี่น้องค่ะ
ผู้ใหญ่แท้ข้าวเสียงอีสานเขาบอก
ผู้ใดมาปากดีแถบเอาถาดมา
มาลูกกอบอกว่างามงามมาก
นี่ค่ะ
ผู้ใดว่า
มาลูกกอ
มาดูกอล์ฟขอบคุณนะคะที่ยังชมเพื่อนอยู่ผู้ใดว่าอย่างล่ะ
แตงโมเหมือนไทยในวันนี้
นะ
ถ้าสั่งว่าไม่เป็นไร
ปวนตาบักตัวนะฮะ ฉันนั้นจะมารับตอนกลางคืน
บอกคือเจ๊แตงโมเนี่ย
ตะวันขึ้นจ้ะ อีโมติมันมักสื่อผู้ไส้มากินตัว เด้าว่าสั่นจะมากองผมหา ตำบักกัว
แตกไปแม่
เอาตำยังมาเนี่ย
มาจ้า
อยากเห็นนมพีเอฟซีเลยค่ะ
มาค่ะพี่โอน
ตำยังมาเนี่ย
อยากเห็นอะไรนะ
นมพีเอฟซี
เผ็ดมากเลยพริกแห้งมันจะเผ็ดนิดนึง
ปูปลาร้าต่อไปไม่ต้องใส่น้ำตาล
ได้ค่ะคุณตอง ไม่ได้กูลืมใส่ผงชูรสติบันหันสูก็เป็นบนนัวปะ
ปลามันจะเป็นตัว
ใส่อีกหน่อยก่อน
ได้
บอสไปยังดอกมันมาโลนดอกหมอยนั่นน่ะน้องพี่น้อง ขอเสียงปรบมือให้มิสยูนิเวิร์สหน่อยค่ะพนาพันวาขอบคุณนะคะ
เอาไม่อยากหรอก
บอกพี่เขาตาบอกพี่เขาตาอย่าฟ้า
พี่มัวพูดครูเปรมทำไมคะครูเปรมออกจะสวย
ไม่สวยบางไหนอีเปม ดังพันประสันโอ้ยอีปอบมึงเอ้ยแต่ทำพญานาคกับพ่อใหญ่สำดังอีเปมดังไงประสันผู้ใดจะมาอยากมันอยู่นั่นให้ฉันถามมันแน่
เนี่ยเข้าไป
กิบกระตุกตุกแล้วล่ะจะมาอีหยังบุเครื่องเชียงใหม่ก็ได้ อันนี้มาไม่ได้เครื่องเชียงใหม่
สอนกล้ามน้มแห้งครับ
อยากมีกระบอกเรื่องไปสิอยากดูดกระบอกแม่นั่นล่ะ
อยากอมหำที่โมงเลยครับ
ผู้ใดมาล่ะเติ้ล บอกมันอาบปะ
กินแบบนี้
เอาตามก่อน อย่าเด้ออย่าดอเล่นกับแม่นะลูก ช่วยด้วย
ตั้งแต่ผมสู้รถหน่อยนะครับว่า
เปิดเพลงมาอย่างเข่าแนวสั่น
อ๋อได้
เอาต่อเพลงนี้ก่อนจบก็นั่งอันพวกผู้เฒ่าซา
เออได้
เพลงนี้เพลงตะกะแตนร้องเดี๋ยวนี้แต่ว่าผู้อื่นเอามาเฮ็ดโคเวอร์มันกับมวนอยู่เนาะเพลงอันนาฮานมวนมวนเห็นไหมค่ะ เอาผู้ใดว่าหยัง
ช่วยด้วยนะมา
ข้างสองสันเพิ่นว่าเออนี่แหละข้างสองสันก็ได้อยู่ได้กินเนาะผู้ชายนี่ล่ะ ผู้ชายติดหลายข้างกับขนมยางคุณตัวผู้ใดว่าหยังคะ
ครูเปรม
พูด
พออีก
อีสัตว์ใช่มันไปเฮ็ดจมูกมาติดสู่เพิ่นจะเออสิได้เกลำลำมาสี่ผู้ใดสิมาอยากแล้วมาอ้วนมาสั่นเนาะขี้โผล่เพิ่นโอ้โยกคือเขาโป้งนี่
แรงอยู่นะ
นี่อีฉาจะไม่ไปเฮ็ดจมูกมาจะใส่บุเฮ็ดกีกวีกากบากแมนและเอฟแมนอย่างนั้นอย่างนี้เลนโปรแกรมนั้นโปรแกรมนี้นะสี่ไปทั่วที่ทั่วแดนเฮ้ยสมบัติเซก
รถแดง
ความสุขเหมือนโมนี่แหละ
โมเล่นอะไรโมเล่นอะไร
โมเลนบีบีแข่ง ข้าวนึงนะคะต่อไปเป็นปูปลา
โอ้มันมีแล้วมีบอลเลย
โมแฟนคลับนะมึงเป็นอาจารย์เพราะว่าเอาคำด่ามึงไปใส่ในชีวิตประจำวัน
ผู้ใดละมา
อาจารย์โม่อาจารย์
ฝนสีตกผ้าผ้าเปี้ยงเปี้ยงเปี้ยง
โอ้มันมีแล้วเนี่ย
ว่าอย่าง
มีดาวก็
ไปอย่าง
พักกันเอามาหน่อยๆ ไปน้ำโขงมาเล่นก่อนตอนนั้นมันเป็นเดียวมาเลยลูกเป็นเดียวมาเล่นแดง มาเลยพักกันแดงอะไรมาออกความมาบ้านอยู่วันนี้วันนั้นมาเล่นแต่ นักศึกษาเด็กหน่อยเต็มปั๊มรถบัสเขาจะพากันด้วยเลย
ผู้ใดมาอย่าง เลียแขนเลียขาไปทั่วมันนัวหลายกระไดโอ๊ยออกฮอนออกแสบไปทั่วแล้วค่ะ
โม่เขาว่ามึงอ่ะผิวสวยเหมือนนางงามฟิลิปปินส์
ว่าจะมาฟิลิปปินส์ทรมังนาพันวสันคุขากลัวมันไม่ไงอีหยังก่อเติน
เป็นให้โม
ฮะ จะดูเธอวางไหนเอาอีเมฟิลิปปินส์ปีนี้มันคือผู้ใดคือไม่ไงสตางค์ไม่ใช่นาเละๆนั่นน่ะ ไม่นั่นกับว่ามึงเจ้าของในสัวเจ้าของงามในนั่นก็ได้ เอาเล่นอยู่นะ
ป้าจ้า
โอ้ยมาเด้อค่ะ
เขาว่าเขาเห็นแล้วพี่เจเตอร์กองอันขางกองส้มไทยเดนมาร์กหนองบัว
ผู้ใดมา
เรียกว่าอย่างไร อนุพงศ์
โม
อนุพงษ์มาอย่าง
อีเปลี่ยนมาการมึงมามึงเป็นคนอาภัพตีปะนะ อาภัพหล่อปะนะ
สิบ้าภาพยักษ์เปรมอีปอบมึงงามไหนตี ใส่ลงไป
เอาสิ
ปูดอง3 ตัวไปเลยหรือว่า 4 ตัว
อ๋อ มันบอกว่ามึงอ่ะอาภัพรักหรอ
ผมไม่เคยอาภัพหรอกอีเปรมมึงมาเจ้าของน่ะอีฮา
ใช่หมดเลยแม่จะได้
คอยสิเบ้าเรื่องอัน คอยสิเบ้าเรื่องอีเปรมไม่ฟัง พันแพ้ ผู้ชายบอกเรื่องพันมาเล่นเป็นรัฐทาสเขากับเขาแบบครั้งสุดท้ายอยากรู้ความชัดจริงและเห็นจริง ผู้ชายเลยว่าอีหยังก็ว่า แล้วอีเปรมได้ถามผู้ชายว่าพี่บอกน้องทำไมมันเลยหลอกเพลงซะอีเปรมว่ามือพี่รัดไปเอง จะเป็นบ้านนอกจะเป็นเล่ากันเนาะ ผู้ชาย เต็มที่มาเยี่ยม ทั้งเปรี้ยวทั้งนัว เอาค่ะเนื้อ
โมเขาบอกว่าพี่ออเดอร์ส้มตำบ่ครับจะกินฝีมือพี่โม
พี่เอาเดือส่งไปหอดพอดีเน่าพอดี จะเป็นมันจิแซ่บไปนะ